ครับตอนนี้นะครับผมเรามาที่วัดพระนอน หนึ่งพันสามร้อย ปีแล้วล่ะครับ ชื่อเต็มว่า ว่าวัดวัดธรรมจักรเสมารามนะครับผมก็ตอนนี้ก็มีเจ้าหมาน้อยเนี่ยนะครับไม่รู้ว่ามาจากไหนก็มาทักทายเราเลยนะครับผมเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวจะไปเอ้ยรู้แล้ว เดี๋ยวเราเตรียมตัวที่จะไป ไปสำรวจข้างในภายในวัดนะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับเริ่มภาพต่างๆออกอ่าน่ารักจัง โอ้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 แพ้แล้วครับผมเดี๋ยวเราไปเลยนะครับ
Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. Hold my breath, looking up. Life moves in waves, it keeps changing. Catch a glimpse of what was you and me. It's gone again. Sinking in, back on the shore. One foot in front of the other. Close my eyes and feel you hold my hand just like you used to back then. These hopes dance high like sparks before they go out. But in that second, you're still mine.
ครับตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ของเมืองโบราณเสมาแล้วนะครับผมเดี๋ยว รอบๆจะมีของโบราณวัตถุหลากหลายชนิดเลยนะครับแต่ผมจะพาพวกท่านไปรับชมด้านหลังเลยนะครับ อันนี้เป็นเมืองโบราณเมืองธรรมจักรของคนสมัยก่อนของคนสูงเนินนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราอาจจะไปดู เขาเรียกว่าพระพระนอนหินทราย หนึ่งพันสามร้อย ปีนะครับผม เดี๋ยวเราก็เตรียมตัว ไป ดูทางฝั่งนู้นเลยนะครับ เอ้ยเจ้าหมา เจ้าหมานี่ตามตลอดเลยนะครับเนี่ยน่ารักจัง น่าจะเป็นแขกรับเชิญในรายการเรานะครับผม ครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปเลยนะครับ ว่าไง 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 ปึ๊บ ไป ไปเลยครับ ไปใช่ไหมนำ นะครับ เดี๋ยวเราจะทำบุญที่นี่คือการซ่อมแซมสีอุโบสถนะครับผมว่าที่นี่ต้องการเติมสี สีหลายหลายจุดนะครับ ที่ว่าขาดเหลือเดี๋ยวผมจะทำบุญที่นี่นะครับไปดูเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ ดูเจ้าหมาดิครับ มันนั่งรอตลอดทางเลยครับผมเหมือนเป็นไกด์นำเที่ยวเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็เตรียมตัวเดินทางมาต่อเลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้พวกผมเนแฟนเดย์ทิปนะครับ ผมได้พาท่านผู้ชมไปเที่ยวมาหลายที่แล้วนะครับ ผมวันนี้เรามาที่วัดธรรมจักรเสมา หรือว่าวัดพระนอน หนึ่งพันสามร้อย ปีนะครับ วันนี้ผมได้พาทุกท่านมาได้เห็นกับตาแล้วนะครับ ผมอย่าลืมติดตามผมนะครับเนแฟนเดย์ทิป พาเที่ยว on tour ทั่วไทยเลยนะครับ ผมแต่ว่าเรายังไม่หมดตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปต่อนะครับ คอยไปเจอกันใหม่เลยนะครับไป อย่าเพิ่งนะ อ่า พี่อยู่ในช่องอะไร
เป็นเด็กคิ
อ่า ค่อยว่า เดี๋ยวค่อยกลับไปดูกันเนาะ นี่ก็ถือว่าคนดังไหม คนดังไหม
คนดังครับ
คนดังยังไม่เคยดูพี่ไหม
ไม่เคยค่ะ
นี่ไง นี่ไงกำลังดูอยู่เอ้า
ไม่เคยครับ
ต้องเคยสิ
นี่ไงเจอหน้าจะเป็นเป็นแต่ว่า
โอเค ฝากด้วยนะ เอาบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายกล้องแล้ว บ๊ายบาย
บ๊าย บาย
เจอกันใหม่ เจอกันใหม่
บ๊ายบาย
กรีดการอะไรใหญ่เลย เอาใครมีโทรศัพท์เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดช่องให้ดูเลย
ไป
ไปเอามาไปเอามาเร็วไปเอามาเร็ว
ไปเอามาไปเอาโทรศัพท์มาไปเอาโทรศัพท์
นี่นะครับ เมื่อกี้เด็กน้อยก็เหมือนรู้จักผมแล้วดูผมด้วยนะครับ รู้สึกว่าดีใจและปลื้มใจนะครับผม เดี๋ยวเจอกันแล้วนะครับ
ดัง